นี้ ได้ข่าวว่า judicial process ครับกระบวนการยุติธรรม ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในประเทศนะครับ ต้องเป็นกระบวนการยุติธรรมที่มีความเท่าเทียมกัน ไม่ใช่ว่ากฎหมายใช้กับคนหนึ่งไม่ได้ใช้กับอีกคนหนึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสำคัญมากไปกว่าไพ่ใบนี้ มันไปอยู่กับไพ่อีกหลายใบในใบนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมือง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรองดองของคนในชาติ ถ้าไพ่ใบนี้ออกมาไม่มีนะครับ เป็นแค่คำพูดที่อยู่เป็นไพ่เนี่ยก็ไม่สามารถทำให้ประเทศทำให้สังคมพัฒนาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาประเทศนี่คือการดึงพลังจากคนรุ่นใหม่ออกมา เพื่อที่จะผลักประเทศไปในอนาคต ถ้าแบบนี้ใช้กับคนรุ่นใหม่แบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ประเทศพัฒนาได้ครับตอนแรกจะตอบว่า สามวิไม่มีในประเทศไทย
อย่าให้เจอคำถามยากนะ รัฐประหาร โอเค รัฐประหารเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ เราคิดว่าในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยเป็นสิ่งที่มัน ยอมรับไม่ได้ นะครับ ยอมรับไม่ได้ และรัฐประหารเนี่ยมันก็เกิดขึ้น ในประเทศไทยเนี่ย จำนวนหลายครั้งมากนะครับ เรียกได้ว่าสักสิบปีครั้งหนึ่ง ก็ว่าได้นะครับ มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ย ค่อนข้างที่จะย่ำอยู่กับที่ หรือในบางครั้งก็ดูจะถอยหลังลงไปด้วยซ้ำ นะครับ ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้งที่มาจากระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราต้อง ปฏิเสธ การรัฐประหารแล้วก็อย่าไปเป็นเงื่อนไข นะครับ หรือไปเป็นกลไกในการที่จะทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นครับ
ถ้าพร้อมแล้วหยิบไพ่ได้เลยครับ
เอ๊ะต้องใส่แว่นตา อ๋อ ก็เรื่องนี้ก็จะต้อง วันนี้ มันจะต้องทบทวนภาวะผู้นำแล้วก็คิดกันมากๆใครจะเป็นผู้นำเนี่ยใน สถานการณ์โลกสถานการณ์ประเทศแบบนี้เนี่ย ผมว่าคำว่าเป็นผู้นำนี่สำคัญที่สุดแล้วจะต้องพิจารณาคุณสมบัติกันให้มากๆ
นึกว่า workpointTODAY จะชวนเล่นไพ่ <laughs> ได้คำว่ารัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญหมายถึงกฎหมายสูงสุด ถูกไหมคะ ที่ใช้ในการปกครองประเทศ แต่สำหรับประเทศไทยนั้นกฎหมายสูงสุดของเราค่อนข้างจะบิดเบี้ยวนะคะ แล้วก็เป็นประเทศไม่กี่ประเทศในโลก คือเป็นประเทศในกลุ่มด้อยพัฒนาที่มีรัฐธรรมนูญ หลายๆมาตราและมีการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญหลายครั้งมากนะคะ ติดลำดับโลกนะคะ ท็อปโลกนะคะ ในเรื่องของการฉีกรัฐธรรมนูญโดยทหาร แล้วก็มาเขียนรัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจของตนเอง ดังนั้นรัฐธรรมนูญนะคะที่ควรจะ ผลักดันในห่วงนี้ ร่วมกับประชาชนคือการทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน เพื่อแก้เอาสว ออกมาจากการเลือกตั้งซะ แก้ ยุทธศาสตร์ชาติที่มาครอบการพัฒนาประเทศที่เป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีออกไปให้หมดนะคะ อันนี้ ก็คือความหมายของรัฐธรรมนูญที่อยากจะเสนอต่อ workpointTODAY ค่ะ
ได้คำว่า feminism ค่ะ ก็คือเหมาะกับสิ่งที่ทำอยู่พอดี อาจจะไม่บังเอิญที่ได้คำนี้ เพราะสิ่งที่ทำแล้วก็ต่อสู้มาตลอดนะคะคือเรื่องของสิทธิและสวัสดิการผู้หญิง โดยเฉพาะเรื่องในพื้นที่ที่ทำอยู่ตลอดนะคะ ก็คือเรื่องของความปลอดภัยของผู้หญิง สิ่งที่ทำอยู่นะคะ หรือว่าสิ่งที่ได้ทำไปก็เช่น กฎหมายเรื่องการยุติการตั้งครรภ์นะคะ อันนี้ค่ะเกี่ยวข้องกับเรื่องสตรีนิยม หรือว่า feminism โดยตรง เพราะว่าผู้หญิงเราอะค่ะมีอัตราการเสียชีวิตจากการที่ต้องไปทำแท้งอย่างผิดกฎหมายนะคะ เยอะมาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกในส่วนหนึ่ง
โอ้ออกมาปิ้ง ฟรี กัญชาเสรีครับ กัญชาเสรีเนี่ยผมก็คิดเร็วๆอยู่สามเรื่องนะครับหนึ่งก็คือมันก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าสังคมเราเป็นสังคม entertainment อยู่แล้วนะครับชอบอะไรที่บันเทิงชอบอะไรที่สนุกสนานร่าเริงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ผลิตออกมาคนที่ขายกับคนที่บริโภคบางทีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ก็อาจจะไม่มากเพราะฉะนั้นไปใช้ในบริบทของความบันเทิงอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เสียสุขภาพได้นะครับอันที่สองนะครับผมว่ามันก็เป็นมิติใหม่ที่เราจะต้องต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันทั้งในแง่ของการแพทย์ซึ่งเป็นประโยชน์เป็นหลักนะครับการใช้เพื่อผ่อนคลายเพื่ออะไรเนี่ยก็ควรจะต้องมีองค์ความรู้หรือมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยกำกับหรือคอยดูแลให้ความรู้มากกว่านี้อันที่สามในแง่ของการตลาดหรือการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าน่าเป็นห่วงเพราะมีหลายๆประเทศนะครับก็เริ่มออกมาเตือนนะครับว่าการมาเมืองไทยแล้วการนำผลิตภัณฑ์บางอย่างที่มีกัญชาติดเข้าไปในประเทศอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายเพราะนั้นก็ด้วยรักและห่วงใยนะครับเสรีภาพที่ มีขอบเขตที่เคร่งครัดเนี่ยอาจจะช่วยทำให้เราได้เข้าถึงเสรีภาพที่แท้จริงครับ
เปียกไหมครับ
ไม่เปียกครับสบายชิลมากครับ
workpointTODAY สาระความรู้เพื่อวันนี้